สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหารายได้เสริมนะครับเข้าในส่วนของ TrueMoney Wallet แบบโดยตรงเลยนะครับอันนี้ก็เป็นยอดเงินนะครับที่จะใช้ในการถอนไปที่ TrueMoney Wallet นะครับมียอดคงเหลืออยู่ที่ 2,015 บาท.21 สตางค์นะครับในการถอนเงินเนี่ยเราไม่ต้องไปเชิญเพื่อนก็สามารถทำการถอนได้นะใครที่กำลังมองหาช่องทางการหาเงินออนไลน์เนี่ยดูได้ในคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับช่องทางการหาเงินออนไลน์นะครับเข้าในส่วนของ TrueMoney Wallet ได้แบบโดยตรงเลยนะครับและก็จะเป็นในส่วนของวิธีการถอนเงินเข้าไปที่ TrueMoney Wallet ด้วยว่าทำแบบไหนอย่างไรถึงจะได้รับเงินเข้า Wallet เนาะใครสนใจในการหารายได้เสริมออนไลน์เนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการทำเงินในคลิปนี้กันเลยว่าต้องเริ่มตรงไหนทำอย่างไรถึงจะมีรายได้เข้าในส่วนของ TrueMoney Wallet แบบโดยตรงนะครับก่อนอื่นนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปนะครับที่ใช้ในการทำเงินเข้าในส่วนของ TrueMoney Wallet กันก่อนนะตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในการดาวน์โหลดนะครับก็ให้เราเข้ามาที่ตัว Google Play Store บนมือถือ Android ของเราได้เลยนะครับสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการทำเงิน TrueMoney Wallet นะครับผมก็เป็นแอปตัวนี้เลยนะใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดเนี่ยก็ให้เราพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้เลยนะครับหรือว่าจะกดลิงก์ดาวน์โหลดก็ได้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดเนี่ยจะมีลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้ สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับดาวน์โหลดได้ฟรีสมัครได้ฟรีนะครับในส่วนของขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับผมจะแนบรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้ด้วยนะสามารถกดเข้าไปดูเพิ่มเติมได้นะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรใช้งานอย่างไรได้ตั้งแต่คลิปที่ 1 เลยหากเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็สามารถเข้ามาในแอปเนาะแล้วก็ทำตามที่แอปเขาแนะนำได้เลยว่าทางแอปเนี่ยเขาแนะนำอย่างไรเราก็ทำตามที่เขาสอนก่อนได้นะครับหลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมในการใช้งานนะครับในส่วนของตัวเมนูนะครับจะอยู่ที่ด้านล่างทั้งหมดเลยนะครับมี 5 เมนูนะครับแต่ละเมนูเนี่ยใช้งานไม่ยากนะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแต่ละเมนูกันนะครับว่ามันคืออะไรบ้างทำอย่างไรนะครับเริ่มจากเมนูที่ 1 ด้านล่างซ้ายมือนะครับตรงนี้เนี่ยจะเขียนคำว่าหน้าแรกนะครับในหน้าแรกเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับด้านบนนะครับจะมียอดเงินของเราเนาะแบ่งเป็น 3 เหรียญนะครับเหรียญที่เราจะใช้ในการถอนเงินเข้าไปที่ TrueMoney Wallet หรือว่าธนาคารเนี่ยจะเป็นตัว T นะหรือว่าดอลลาร์นะครับ USDT นะครับส่วนตัวที่ 2 ที่เป็นตัว X เนี่ยก็คือจะเป็นเหรียญคะแนนในเกมเนาะที่เราได้รับจากเงินปันผลโฆษณานะครับหรือว่าการทำภารกิจต่างๆนะครับตัวนี้เนี่ยเราสามารถนำมาซื้อในส่วนของตัวสัตว์เลี้ยงของเราได้หรือว่าเราจะทำการขายเป็นเงินดอลลาร์ก็ได้นะครับหรือจะเอาไปทำการขุดเหรียญนะครับโดยการกดตรงรูปใบพัดเนาะไปซื้อพลังงานก็ได้นะครับจะเป็นเหรียญ AI ต่างๆในการขุดนะต่อไปนะครับตัว B นะครับตัว B เนี่ยจะเป็นคะแนนที่เราได้รับจากการทำภารกิจรายวันนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำภารกิจใน การเข้าใช้งานต่างๆเนาะแล้วก็การเชิญเพื่อนการดาวน์โหลดแอปเล่นเกมต่างๆนะครับก็ทั่วไปเลยนะครับสำหรับตัว B ทั้ง 2 เหรียญนี้นะครับเราสามารถขายเป็นตัว T ได้นะเป็นค่าเงินของดอลลาร์นะครับต่อมานะครับในส่วนของตัวสัตว์เลี้ยงนะครับสัตว์เลี้ยงตรงหน้าจอตรงนี้นะครับทุกคนเนี่ยจะได้รับตัวสัตว์เลี้ยงฟรี1ตัวอยู่แล้วเนาะทุกคนได้มาฟรี1ตัวซึ่งตัวฟรีเนี่ยเราสามารถอัปเกรดระดับเลเวลหรือว่า skill ของมันได้นะเพื่อที่จะให้มันปันผลเหรียญให้เรามากที่สุดนะครับตัวนี้นะครับก็จะมีด้านบนมีกล่องนะครับเมื่อถึงระดับเลเวลที่เขากำหนดเนาะมันจะมีกล่องขึ้นมาให้เรากดรับนะครับแล้วก็มีตรงติ๊กถูกตรงนี้นะครับจะเป็นเหรียญนะเราสามารถกดรับได้นะครับถ้าหากว่าเรากดจนครบต่อวันแล้วเนี่ยมันจะไม่สามารถกดได้แล้วนะครับต้องกดในวันถัดไปนะส่วนตรงใบพัดนะครับจะเป็นการขุดเหรียญ AI นะครับตรงนี้เดี๋ยวอธิบายอีกทีหนึ่งต่อมานะครับเรามาดูที่ด้านซ้ายมือนะครับมี2เมนูด้านขวามือ2เมนูนะครับ2เมนูนี้คืออะไรด้านซ้ายก่อนเลยนะครับเงินปันผลจากการโฆษณานะครับเขามีเงินรางวัลตั้งต้นให้เราตรงนี้นะครับอยู่ที่490 ดอลลาร์นะโดยการแชร์นะครับเวลาเนี่ยเหลืออีกแค่11ชั่วโมงก็จะสิ้นสุดนะครับในการแชร์รางวัลตรงนี้เนาะให้เรามาดูที่ด้านล่างตรงนี้นะครับมันจะมีข้อความในกรอบสีดำเนาะเขียนว่าเข้าร่วมเงินปันผลนะครับก็ให้เรากดเข้าร่วมนะในการเข้าร่วมเนี่ยก็คือเราจะต้องใช้ตัวคะแนนตัว B ของเราเนาะในการเข้าร่วมเราจะใส่ยอดเท่าไหร่ก็ได้นะครับลงไปตรงนี้แล้วทำอย่างไรเงินปันผลที่มันปันผลออกมาเนี่ยจะได้รับเยอะที่สุดนะครับให้เรากดตรงนี้เลยตัวนี้เนี่ยเขาก็จะเขียนบอกนะว่ามีเชิญเพื่อนบรรลุเป้าหมายในการเล่นเกมโหวตให้เกมที่ชอบเข้าร่วม X Tournament แล้วก็ศูนย์การค้านะยิ่งเราทำภารกิจตรงนี้ตามหัวข้อเนี่ยเงินปันผลที่มันจะปันผลให้เราเนี่ยมันก็ยิ่งเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็เงินที่เราปันผลได้มานะครับมันอยู่ที่ด้านล่างซ้ายมือตรงนี้นะจะมีกรอบสี่เหลี่ยมนะครับกดเข้าไปเลยเงินปันผลของฉันนะครับมันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับอันนี้คือผมรออยู่นะเพราะว่าผมใช้เงินปันผลตรงนี้ไปอยู่ที่ 1,000 ตัว B เนาะนะครับอยู่ระดับเลเวล4นะครับก็รอการปันผลให้นะหลังจากที่มันปันผลเสร็จนะครับมันจะขึ้นคำว่าจบแล้วนะครับตรงนี้เลยอันนี้เป็นตัวอย่างเนาะที่ผมได้รับมาซึ่งการปันผลเนี่ยมันจะได้รับเป็นเหรียญ X นะเหรียญ X ก็คือตัวตรงกลางตัวนี้นะครับตัวสีดำเนาะประมาณนี้ตัวที่2ด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นการซื้อตัวสัตว์เลี้ยงของเราโดยการใช้เหรียญ X นะครับใครที่ต้องการซื้อสัตว์เลี้ยงเพิ่มเติมในการทำรายได้เนี่ยก็เข้ามาซื้อตรงนี้ได้เลยต่อไปด้านขวามือนะครับอันบนนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการเชิญเพื่อนนะครับ1คนเนี่ยสามารถรับรายได้สูงสุดถึง150 ดอลลาร์ต่อ1คนเลยอันนี้ทำอย่างไรเดี๋ยวอธิบายอีกทีนะครับต่อมานะครับเป็นการทำภารกิจในแต่ละวันนะครับเป็นภารกิจรายวันเนาะซึ่งจะทำได้แค่1ครั้งเท่านั้นนะครับสามารถทำในการรับเหรียญเพิ่มเติมได้ต่อมาตัว AI นะครับ AI เนี่ยจะเป็นการขุดเหรียญ AI Hero ต่างๆนะครับก็เหมือนกับเหรียญคริปโตเนาะตัว AI นะครับก็จะมีอัปเดตเข้ามาเรื่อยๆนะครับในส่วนของรูปแบบของเหรียญนะหากเราต้องการขุดนะครับในการทำรายได้เพิ่มเติมเนี่ยทำอย่างไรนะกดเข้ามาที่เหรียญนะครับแล้วก็มาดูก่อนว่า เราต้องการเหรียญอะไรนะครับ สังเกตนะครับกราฟนะมันจะเป็นสีเขียวสีแดงนะครับ ก็มีขึ้นมีลงตาม rate ราคาของตลาดนะครับเหรียญที่ผมขุดไว้เนี่ยก็จะเป็นตัวนี้เลยอันแรกเลยนะ CAP นะครับอันนี้ตัวนี้เนี่ยก็เป็นเหรียญที่เปิดมาตัวแรกเลยนะครับผมก็ขุดอยู่ตอนนี้น่าจะสิ้นสุดแล้วนะครับใกล้จะหมดอายุการขุดแล้วเนาะก็ให้เรามากดด้านล่างนะครับกำลังขุดนะแล้วเราก็มาซื้อในส่วนของพลังงานตรงนี้ในการขุดแต่เราจะต้องมีในส่วนของตัวสัตว์เลี้ยงที่สามารถขุดได้ก่อนนะแล้วก็มาซื้อพลังงานไปขุดนะครับขุดทุกๆ3ชั่วโมงนะหรือทุกวันก็ได้นะครับมากดขุดนะครับวันละ1ครั้งกดไว้เลยนะครับต่อมาด้านล่างนะครับก็จะมีตัวแอปต่างๆให้เราเลือกดาวน์โหลดทำภารกิจต่างๆในการเล่นเกมนะครับเรามาดูที่เมนูที่2ก็จะอยู่ตรงหน้านี้ทั้งหมดเลยก็แนะนำอย่างหนึ่งนะครับตัวเกมเนี่ยมันจะมีทั้งรูปแบบเล่นฟรีและก็เสียตังค์นะครับในการเล่นนะครับมันจะมีรูปแบบของการเดิมพันโดยการใช้คะแนนตัว B ตัว X นะครับหรือว่าดอลลาร์ในการเล่นอันนี้ก็ให้เรายอมรับความเสี่ยงด้วยตัวเองเนาะหากเราเข้าไปเล่นแล้วนะครับการสูญเสียก็เกิดขึ้นได้นะครับถ้าเราเข้าไปเล่นเนาะก็แนะนำให้เราเล่นฟรีวิธีการเล่นฟรีเล่นอย่างไรนะครับก็ให้เรากดเข้ามาตามนี้เลยแล้วก็มาดูตัวเกมต่างๆแอปต่างๆนะครับอย่างเนี้ยมันบอกว่าให้เราดาวน์โหลดที่ตัว Google Play เนาะแล้วก็เข้าไปดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องก่อนจากนั้นเนี่ยเราก็กดเช็คดูภารกิจว่าเขาให้เราทำภารกิจอะไรบ้างแล้วก็มาดูตรงนี้นะครับหากภารกิจที่มันเป็นการเติมเงินในเกมหรือว่าต้องเสียเงินเนี่ยก็ไม่แนะนำนะให้เราเลือกแอปที่เราทำได้แล้วกันนะประมาณนี้นะครับตัวเกมเนาะต่อมาเรามาดูที่ตัวสัตว์เลี้ยงนะครับสัตว์เลี้ยงเราได้ฟรี1ตัวอยู่แล้วนะครับตัวนี้นะครับผมอยู่ที่เลเวล35แล้วนะตัวนี้ผมซื้อมาอันนี้ซื้อมาใครที่อยากได้ตัวถูกสุดเนี่ยในตลาดนะครับ 250x เนาะเข้าไปซื้อได้นะครับผมตั้งขายไว้ให้นะครับต่ำสุดเลยในราคาตลาดนะครับก็เข้าไปดูได้นะวิธีการดูตลาดของตัวสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็ด้านบนตรงนี้เลยจะมีเมนูตลาดอยู่กดเข้าไปนะครับตัวสัตว์เลี้ยงของเราสามารถมี skill ตรงนี้ได้นะครับเป็นการปันผลในส่วนของเหรียญให้เราเนาะก็อยู่ที่ระดับเลเวลนะว่ามันอยู่ที่เลเวลเท่าไหร่นะครับ35นะปันผลให้อยู่ที่ 97% นะครับส่วนตัวที่เราซื้อมานะครับทำอะไรได้บ้างตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีสถานะนะครับให้เราดูเนาะว่าเราจะได้รับเหรียญอะไรบ้างนะครับซึ่งเราจะได้รับเหรียญสีฟ้านะครับอยู่ที่ 156.5% และก็เหรียญ X อยู่ที่ 5% เนาะระดับเลเวลเนี่ยอยู่ที่เลเวล7นะครับเราสามารถอัปเกรดระดับเลเวลตรงนี้ได้นะโดยการทำภารกิจให้ได้รับ EXP มาก่อนนะครับถึงจะกดอัปเกรดได้เนาะต่อมานะครับเมนูที่4นะครับในเรื่องของการเชิญเพื่อนนะการเชิญเพื่อนเนี่ยก็ทุกคนสามารถทำได้นะครับอันนี้ก็อยู่ที่เราเองว่าเราจะทำหรือว่าไม่ทำหากเราต้องการมีรายได้150ดอลลาร์นะครับต่อ1คนเนี่ยเราก็มาทำได้นะด้านบนขวามือตรงนี้จะมีกฎระเบียบบอกนะครับว่าทำอย่างไรถึงจะได้ 150 ดอลลาร์นะครับตัวนี้นะครับจะมีคำว่าเชิญตอนนี้เราก็กดเชิญนะครับแชร์ไปยังช่องทางออนไลน์ต่างๆได้หมดทุกช่องทางเลยการแนะนำเพื่อนก็อยู่ที่ความสามารถของแต่ละบุคคลนะมีข้อ 1 ข้อ 2 และก็ข้อที่3นะครับในการทำรายได้ที่เพิ่มขึ้นนะครับก็สามารถทำตรงนี้ได้หากใครที่แนะนำเพื่อนประจำสัปดาห์ทุกวันอยู่แล้วหรือว่าแนะนำเพื่อนอยู่แล้วเนี่ยอย่าลืมนะครับเข้ามากดรับรางวัลประจำสัปดาห์ด้วยนะมันก็จะขึ้นให้เรากดรับแบบนี้รับได้สูงถึง20 กว่าดอลลาร์เลยนะครับถ้าเราทำจนจบภารกิจตรงนี้ได้เนาะผมจะทำได้แค่ประมาณนี่แหละฮะ 5,000 นะครับประมาณตรงนี้เนาะถึงแค่ตรงนี้เนี่ยก็จบแล้วนะครับเพราะว่าผมทำไม่ถึงสุดท้ายนะครับสูงสุดที่30 ดอลลาร์เลยนะครับถ้าเราทำจนครบทุกอันเนี่ยได้เงินเยอะมากๆนะครับก็ลองเข้ามาทำดูได้นะต่อมาในเรื่องของการถอนเงินนะครับผมต้องอธิบายก่อนนะครับในเรื่องของการถอนเงินเนาะจะมีเมนูด้านบนตรงนี้นะครับ4เมนูนะครับในการถอนเงินเนี่ยเราจะต้องทำการขายเหรียญ ที่เรามีอยู่นะครับไม่เกี่ยวกับเหรียญ USDT ตรงนี้เนาะไม่เกี่ยวเลยนะครับต้องเป็นเหรียญนี่ครับตามที่เรามีอยู่นะครับผมเรามีเหรียญไหนเราก็ขายออกไปนะครับวิธีการขายก็ง่ายๆนะครับกดเข้าไปที่การค้าขายนะคือตรงนี้กดเข้าไปเลยพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยก็ให้เราเลือกไปที่ด้านล่างนะครับจะมีซื้อกับขายเนาะถ้าเราจะทำการขายก็กดไปที่ขายนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยก็ให้เราเลือกตรงนี้นะครับมันจะมีราคาจำกัดนะครับก็คือให้เราเลือกตรงนี้เป็นราคาตลาดเนาะราคาตลาดนะครับเพราะว่ามันจะขายในราคาตลาดเลยนะครับกดแม็กทั้งหมดนะแล้วเราก็กดขายออกไปนะครับง่ายๆแค่นี้ในการขายเหรียญนะครับพอเราขายเป็นดอลลาร์เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ทำการกดไปที่เมนูถอนได้เลยนะเดี๋ยวในคลิปนี้จะสาธิตให้ดูนะครับในการสาธิตการถอนเงินนะครับอันนี้เป็นยอดที่ผมถอนเนาะ 2,000 กว่าบาทนะครับก็ขายไปทั้งหมดเรียบร้อยแล้วดอลลาร์นะครับกดไปที่ถอนเงินนะครับจากนั้นเนี่ยก็ให้เรานะครับใส่ยอดทั้งหมดนะครับในการถอนเงินเนาะมีเท่าไหร่ใส่ไปเท่านั้นนะครับขั้นต่ำเริ่มต้นในการถอนเงินจะอยู่ที่ 0.1 ดอลลาร์นะทุกคน 0.1 ดอลลาร์เนี่ยจะถอนได้แค่ True Money Wallet เท่านั้น หากเราต้องการถอนไปที่ธนาคารเนี่ยต้องเป็นประมาณ 0.5 0.6 ขึ้นไปเนาะหรือประมาณ 20 บาทนะครับ20 บาทถึงจะถอนธนาคารได้นะผมใช้อยู่ที่ 61.75 นะครับกดเลือกวิธีการชำระเงินได้เลยจากนั้นเนี่ยก็ให้เราเลือกเป็นของ True Money Wallet เนาะอยู่ด้านล่างนะครับเลือกลงมาแล้วก็กดถัดไปนะครับจากนั้นนะครับก็ให้เรานะครับกรอกหมายเลข True Money Wallet ลงในช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างตรงนี้นะครับเพื่อที่จะใช้รับเงินตรงนี้นะจากนั้นนะครับผมเขาก็จะทำการถามเราอีกรอบหนึ่งนะครับว่าเบอร์ที่เรากรอกไปเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่าถ้าถูกต้องแล้วก็กดยืนยันได้เลยจากนั้นนะครับเขาก็จะให้เรากรอกรหัสยืนยันกระเป๋านะที่เราตั้งไว้ตอนที่เรากดสร้างกระเป๋าเนาะผมได้ทำการถอนไปเรียบร้อยนะครับผมตามยอดเงินตรงนี้นะครับถอนไป 61.72 ดอลลาร์นะครับได้รับเงินอยู่ที่ 932 นะครับหักค่าธรรมเนียมไปอยู่ที่ 1 บาทนะครับ ประมาณ 1 บาทเนาะถอนเงินไปไม่นานนะครับ ก็ได้รับเงินเข้าในส่วนของบัญชี TrueMoney Wallet นะครับ ตามยอดตรงนี้เลยนะ มีการแจ้งเตือนนะครับ เข้าในส่วนของหน้าจอขึ้นมาตรงนี้เลย ก็ประมาณนี้นะครับ ในการใช้งานการถอนเงินนะครับ ทางแอปเนี่ยก็ยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมนะครับ ใครที่สนใจในการเล่นเนี่ยก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้ เล่นฟรีได้เงินจริง ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ